สวัสดีค่ะ สวยจังเลย ใบสีเขียวดอกสีเหลือง แต่น่าเสียดายที่บานไม่พร้อมกัน ที่บานแล้วอีกไม่กี่วันก็คงจะเหี่ยว ส่วนดอกตุมๆก็จะบาน ถ้าบานพร้อมกันทั้งกอเนี่ยจะสวยมากค่ะ จะพาเดินไปดูกระเทียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยจังเลย โอ้เดิน เดินทำคลิปตอนเช้าเนี่ย ปัญหามากจังเลย เฮ้ย นกหัดบิน นกดำ นกดำ อาจจะไม่ใช่หัด หัดบิน อาจจะนกแก่แล้ว โอ้ย ไปเห่าเขาทำไม ไม่ใช่ไปเห่าเขา <laughs> เฮ้ย ไปเห่าเขาทำไม เดี๋ยวเถอะ หมาตัวเล็กจะเป็นแบบเนี้ยส่วนมาก ตัวเล็กแต่ว่าเจอหมาใหญ่บาง มันจะมีหมาตัวหนึ่งค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ตัวใหญ่กว่าหมูอีก เออพอพูดถึงหมูค่ะ จะพูดถึงพี่ที่เดินป่าด้วยกัน ที่ไปเจอกันเมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ แฟนพี่เขาก็เลยบอกว่า เธอไปถ่ายรูปโทษนะคะ หมีมาถ่ายไว้หน้าบ้านหน่อยสิ แล้วบอกว่าเธอพูดเล่นใช่ไหม เขาบอกว่าไม่ได้พูดเล่น ไม่ โทษนะคะ เดี๋ยวนอกเรื่อง นี่เป็นกะหรี่มัสตาร์ดอีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะไม่โตนะ แล้วไม่มีดอกด้วยค่ะ กลิ่นเป็นกลิ่นกระเทียม หมายถึงตรงบริเวณนี้ค่ะ กลิ่นหมายถึงตรงจุดนี้นะ กะหรี่มัสตาร์ดพันธุ์นี้จะกลิ่นกระเทียมแรงมากเลย จะกลิ่นออกกระเทียมแรงกว่า ที่แบบมีดอก คราวนี้ แฟนพี่เขาเลยบอกว่า มันมีหมีมานะเมื่อคืน แล้วบอกโอ๊ยฉันไม่สนใจหรอกแค่ให้ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปที่หมีถ่ายไว้ แล้วบอกฉันไม่ไปถ่ายรูปหรอก แต่บริเวณบ้านพี่เขาเมื่อก่อนเนี่ยหมีจะมาหมีมาเรื่อยเลย แล้วคนเขาก็จะโทรแจ้งทางเมือง ให้มาจับหมีไปปล่อยที่ป่า ไม่ใช่ว่าแจ้งให้มาฆ่านะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเดินจูงหมามา อุตส่าห์หลีกแล้วเขาก็เขาก็มาเดินเบียดขอบ่นหน่อยนะคะ อ้าว เข้าไปไม่ถึงแล้วเขาเปิดสปริงเกิล สปริงเกิล <laughs> ตรงนี้ก็เป็นตอนนั้นน่ะ ดอก ดอกเนี่ยค่ะ ดอกทิวลิปที่สีสวยๆค่ะ ตอนนี้ร่วงหมดแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเนี่ย ราสเบอร์รี่หรือแบล็คเบอร์รี่ไม่แน่ใจฮะ เอ <laughs> แบล็คหรือราสเบอร์รี่ไม่รู้ ไม่แน่ใจจริงๆ อู้ดกนะเนี่ย แล้วดูอันนั้นนะคะ ดกนะเนี่ย ตรงนี้อีก เพิ่งสังเกตเนี่ยค่ะ เอ๊ะ ปีที่แล้วไม่เห็นเลยนะ โห ทิวลิปดูที่ตอนนี้เป็นกระป๋อ นี่ไงคะ กระเทียมที่จะพามาดู เนี่ย เห็นไหมออกดอกแล้ว อีกหน่อยก็จะเป็นหัวกระเทียมอยู่ตรงปลายนั่นน่ะ จะมาเก็บไปปลูก กลีบเล็กๆ เท่า เท่าเม็ดข้าวสารเนี่ย แต่ว่าหอมหอม ดูที่นั่นนะคะ กลายเป็นกระเปาะแล้วตอนเนี้ย เดินพาเดินไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเปิดสปริงเกิลมัน มันหนาว แล้วมันจะเปียกด้วยค่ะ อุ้ย นี่เป็นแบล็คหรือ แต่ไม่ใช่ราสเบอร์รี่แน่นอน เป็นแบล็คเบอร์รี่แน่ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ